สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับอาหารที่ทานในวันเกิดของคนเกาหลีนะคะ พอดีวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อบ้านก็เลย จะนำเสนอเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ซึ่งคนเกาหลีนั้นเขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับวันเกิดค่ะ ตื่นเช้ามาก็ต้อง ต้มสาหร่ายทะเลเป็นอันดับแรกนะคะ ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาทำกันมายาวนานนะคะ คนที่เกิดในวันนั้นก็ต้องได้ทานต้มสาหร่ายทะเลเป็นอาหารเช้านะคะ อาหารที่ทำก็มีห้าหกถึงเจ็ดอย่างนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เกิดก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ แม่บ้านก็จะต้องเตรียมคิดเมนูไว้ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เพื่อที่จะทำในวันนั้นนะคะ อย่างเช่นอาหารที่นิยมทำก็ ตุนซี่โครงวัวแล้วก็ฉับแช่นะคะ พอถึงตอนเที่ยงก็ไปทานข้าวที่ร้านอาหารนะคะ อาหารที่ชอบทานกันก็จะเป็นเนื้อย่างหรือย่างปลาไหลทะเลนะคะ ทานเพื่อบำรุงร่างกายดีต่อสุขภาพค่ะ แต่ว่าราคาแพงมากนะคะ กิโลนึงก็ตกไปหลายพันนะคะ ทั้งกินและก็ทั้ง สั่งซื้อกลับบ้านประมาณสี่โลก็หมดไปประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะคะ มาดูวิธีการทำฉับแช่นะคะ ตอนนี้แม่ย่าก็กำลังทำอยู่นะคะ ฉับแช่นี่เป็นอาหารที่ทำโดยการผัด ผักใส่วุ้นเส้นค่ะ ซึ่งผักต่างๆที่ผสมเข้าด้วยกันก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นผักที่ปรุงสุกนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยแครอท หอมใหญ่ ปวยเล้ง แล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ นำผักเหล่านี้มาผัด เข้ากับเนื้อนะคะ ผัก จากนั้นก็นำเอามาผสมกับวุ้นเส้นค่ะ ฉับแฉะนี่เขาเรียกเป็นอาหารชาววังเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังคลุกเคล้าให้เข้ากันอยู่ค่ะ ก็ทำสองสูตรด้วยกันนะคะ แม่ย่าบอกว่า ลูกชายคนเล็กไม่ทานน้ำมันงา น้ำมันงามีสองชนิดค่ะ น้ำมันงาที่เป็นสกัดจากงาดำนี้จะมีกลิ่นหอม หอมมากเลย เขาไม่ชอบกลิ่นหอม เขา ก็เลยต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ต้องทำ เผื่อลูกชายคนเล็กด้วยเลือกรับประทานมากเลยนะคะ คนที่ทำอาหารก็พลอยเหนื่อยไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าถึงคนสมัยโบราณที่เขาจัดงานวันเกิดครบ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีนะคะ เขาก็จะจัดงานฉลองใหญ่โตมากนะคะ โดยฉลองความสำเร็จที่เขาสามารถมีอายุยืนยาวได้นะคะ สมัย ยี่สิบ ปีนั้นมีจริงๆค่ะ แม่ย่านี่ก็ครบ หกสิบ ปีก็จัดงานฉลอง เชิญแขกทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ มาร่วมทานอาหารแล้วก็ จัดปาร์ตี้กันนะคะ ก็เป็นการฉลองความสำเร็จที่เขาสามารถมีอายุยืนยาวนานได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากสมัยก่อนนะคะ คนเกาหลีนี่อายุสั้นมาก เนื่องจากว่า อาจจะเป็นสาเหตุเพราะหนึ่งความลำบากนะคะ อากาศสภาพดินฟ้าอากาศความยากจนนะคะ ก็ทำให้อายุสั้นนะคะ แต่มาถึงยุคปัจจุบันนี้วิวัฒนาการทันสมัยโรงพยาบาลก็มีเยอะนะคะ ก็ทำให้คนนี้อายุยืนถึงร้อยปีก็มีค่ะ มีพวกอาหารเสริมต่างๆก็ทานเข้าไปนะคะ ก็ทำให้อายุยืนนะคะ การฉลองก็เริ่มจะหมดไปตั้งแต่ ทุกวันนี้ก็เริ่มไม่มีแล้วนะคะ มีก็ ฉลองกันเฉพาะครอบครัวเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็เล่าถึงความเป็นมาในวันเกิดของคนเกาหลีนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ชิมเลยมาชิม